ต่อกันที่เรื่องเซ็งอารมณ์เสียหงุดหงิดขัดใจคุณแม่หนิงจริงๆเลยนะคะสงกรานต์ที่ผ่านมาใครๆเขาก็
ค่ะ
happy ดีดากันแต่ว่าคุณหนิงเนี่ยบอกเลยว่ามีเรื่องต้องปวด
อืม
head เพราะว่าจะต้องเสียตังค์เป็นหมื่นๆเลยทีเดียวค่ะ
อ้อ กับมือถือใช่ไหม?
กับโทรศัพท์เจ้ากรรมนี่แหละค่ะเขาบอกว่าแหมเห็นมันเคลมมาดีๆบอกว่าลงน้ำได้หนึ่งเมตรแต่ที่ไหนได้โดนน้ำราดหัวในวันสงกรานต์เนี่ยแหมะเดียวนะเท่านั้นแหละค่ะโทรศัพท์ลาก่อนจ้าไปหวันไปเลย
ค่ะ เออ นิดเดียวเอง ใช่ไปหวันเลยเออ
อ่าพี่หนิงปณิตาก็เลยทนไม่ไหวนะคะโพสต์ร่ายยาวผ่าน Instagram อย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันไปนี่แหละ
ค่ะ
ด้วยแล้วก็ผ่าน ไอ จี ด้วยนะคะข้อความบอกว่าใช้โทรศัพท์แพงเครื่องตั้งสี่ห้าหมื่นโดนน้ำนิดเดียวคุณหนิงย้ำนะคะว่าไม่ได้ทำตกน้ำนะคะหรือว่าโดนสาดน้ำจนเปียกปอนอะไรขนาดนั้นแต่เครื่องเนี่ยท้ายที่สุดพังค่ะใช้ไม่ได้เอาไปซ่อมศูนย์นะคะศูนย์ก็คิดราคาซ่อมมาอีก
เออ
สองหมื่น กว่าบาทเธอบอกนี่เธอซื้อมาสี่ห้าหมื่นต้องซ่อมอีก สองหมื่น โทรศัพท์เครื่องหนึ่งจะปาไปแสนหนึ่งแล้วโอ้โหเป็นใครใครก็กรี๊ดแตกนะเอาเป็นว่าโทรศัพท์กันน้ำไม่มีในโลกจริงหรือเปล่าเอาไปฟังพี่หนิงแบบแค้นๆเคืองๆใจนิดนึงค่ะ
อา อันนี้ปัญหาหลักหลังสงกรานต์เลยนะเนี่ยอืม
เอออารมณ์เสีย
โทรศัพท์เนี่ยเวลาที่มันโฆษณาว่ากันน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมันก็กันไม่ได้เท่าไหร่หรอกสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือน้องๆเนี่ยอยากจะรดน้ำดำหัวบอกว่าพี่เอาโทรศัพท์ไปไกลๆก่อนเราก็ถือโทรศัพท์แบบไปไกลๆอย่างเงี้ยคำถามคือเวลามันเทราดอะน้ำนี่มันไปถูกโทรศัพท์เนี่ยมันคือกระเด็นเราก็ไปเป่าทันทีทั้งที่เรารู้ว่ามันแค่กระเด็นกลับถึงบ้านมันก็ช็อตดับๆติดๆติดๆดับๆบอกว่าจะต้องเสียค่าซ่อม สองหมื่นหนึ่ง เพราะว่าข้างในชื้นแต่เวลาโฆษณาเนี่ยคือเหมือนโฆษณาแบบแช่น้ำได้ทีหนึ่งเมตรเป็นครึ่งชั่วโมง มันโฆษณาเกินจริงไปเปล่าเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่แล้วอะเลยเลยไปไหนไม่ได้ต้องประหยัดตังค์เนี่ยช่วงนี้
คุณหนิงเขาบอกว่าอาจจะต้องมีการฟ้องสคบนะเพราะว่าในในคอมเมนต์เนี่ยหลากหลายคอมเมนต์เลยเขาบอกว่าในเคสเนี้ยยี่ห้อเดียวกับคุณหนิงเนี่ยเขาก็โดนเหมือนกันก็มีหลายรายเหมือนกันนะคะที่ชีช้ำหลังสงกรานต์กับเรื่องโทรศัพท์ใช้งานไม่ได้ค่ะ
ปัญหาเนาะอืม ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ คนก็ไปเม้นต์เยอะมากอืม ค่ะ อืม ค่ะ อาคุณหนิงเปลี่ยนเลยนะคะ นางไปใช้อันอื่นเลยนะคะ
ค่ะ